อ่ะเดี๋ยวให้เนี่ยผีทาให้ก่อนนะคะ สีขาวกับสีชมพู ของเขาสีขาวเพราะเขาผิวขาวของเราสีชมพูนะ ไหนดูสิ เดี๋ยวพี่หันหลังให้ น่ารักอ่ะ ฉันขนมอ่ะ น่ารักทะนุถนอมมากนี่เราบอกให้เขาทาให้กันน่ะเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวก็จุกกระจิ๊กฉันก็พยายามแอบฟังนั้นไม่ได้ยินค่ะเสียงกรี๊ดดังอ่ะโห ไหนคะโอ้ ตัวนี้ ทาให้แล้ว โอ้โหน่ารักมาก แต่พอทาปุ๊บผิวกระจ่างใสทันทีเลยนะพี่โอขา นี่ดูสิเขาทาครีมทะนุถนอมให้กันจังเลยอ่ะ เอาทีมงานบอกดิฉันด้วยนะคะเพราะดิฉันกะอยากไปหาทั้งงานเลยนะคะคุณขา ค่ะอ่ะทาเสร็จเรียบร้อยแล้วผิวดูขาวกระจ่างใสดูมีออร่าจริงๆด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยจริงๆนี่อ่ะเป็นโทนอัพจริงๆใช้ปุ๊บขาวปั๊บเลย คือทาได้เรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะน้องอิงฟ้าขา เลิศมากถือว่าพี่ต้องสุดขนาดนี้หนู ต่อไป น้องชาลอตทาให้น้องอิงฟ้าบ้างค่ะ โอ้ย เอาแพ็คก่อนนี้ ตะโกนบอกฉันว่าไงรู้ไหมพี่ปุ๊กตอบบ้างค่ะพี่ปุ๊กขอโทษลูกหนูเต็มที่เลยเดี๋ยวพี่ตรงนี้ให้นะ ได้ไหมเลิกได้ โอเค เซ็กซี่น่ารัก มีดมกลิ่นก่อนด้วยนะคะ น่ารักจังเลยคุยอะไรกันเนาะ โอ้ยคุยอะไรกัน แต่คุณไม่รู้สิ เขาดมกันแล้วเขาบอกหอมหอมมาก ชอบไหมชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ฉันเห็นเธอหยิกคนข้างๆอยู่จ้ะเธออินนะสิใช่ไหมคะ นี่ถือเป็นเกมแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วไหนขอดูผิวน้องอิงฟ้า